เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน
ท่านนายกครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหนครับ
ครับ ตรงที่สะพานยกปูชักครับ
สะพานยกปูชัก
ครับสะพานยกปูชักครับ
เฮียไม่ต้องถามนายกผมก็รู้
<laughs> รู้ใช่ไหม
นี่อะไร
เอ้าสะพานเนี่ย <laughs> ปูไม่เห็นสักตัวเลย
ปูล่ะ ผมก็ไม่เห็นนะ แล้วมันจะชักไงชักอย่างเงี้ย
<laughs> เออปูเนี่ยที่บอกว่าปูชักเนี่ยหมายความว่าปูมันมานอนชักตายแถวนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงครับชื่ออันนี้มาจากยังไงแล้วก็
นายกต้มเราแล้ว
ทำไมมันชื่อว่าสะพานยกปูชักครับผม
คือหนึ่งเนี่ยสะพานเนี่ยตรงนี้สามารถยกได้
อืม
ครับผมถูกต้อง
นะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยจะมีเรือสินค้าเข้าออกอยู่
อ๋
เพราะฉะนั้น
ครับผม
อ
สะพานเนี่ยต้องยกยกเพื่อให้เรือสินค้าเนี่ยเข้าออกได้
อืม อ่าอันนี้ถูกต้องข้อแรก
และและและ
ถูกต้อง
ตอบถูกและปูมันชักอยู่ตรงไหนอะ
และข้อสอง
ปูชักครับ
ครับ
สมมติว่าเสี่ยซ้งแล้วก็
คุณนนท์ครับผม
คุณอ้นเนี่ยนะครับจะมาซื้อปู
ครับผม
นะครับจะมีแม่ค้าอยู่ณบริเวณแถวนี้
ครับผม
นะครับก็จะชักปูให้มาซื้อ
ไหนปูอยู่ที่ไหนอะ
อ่านี่ครับ
นี่มันราวตากผ้าเปล่านายก
เฮ้ย
นี่ครับนี่ครับ
เฮ้ย
นี่นี่นี่
โอ้โห
โอ้โห
นี่
นี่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 
นี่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  โอ้โห
ท่านผู้ชม
นี่ครับ ปูชักขึ้นมาเลยครับ
ข้ามนี่ได้ไหมข้ามนี่ได้ไหม
<laughs> ได้ครับได้ เนี่ยครับ
อ๋อนี่คือ
ปูม้าครับ
นี่ชักแล้วชักแล้วชักแล้ว
ปูม้า
ปูม้า
อันนี้ไม่ใช่ปูนะ
<laughs>
นี่ผมเจอแก๊กของ
นี่สดมาก
ของสด
ทางเมืองชะอำเข้าไปนี่งงเลยนะ
อืม
ๆครับ
ก็เป็นการเรียกว่าการนำเสนอการขายปูที่ ไม่มีแล้วก็ไม่เหมือนที่ไหนในประเทศไทยเลย
ไม่เหมือนที่ไหนครับ ครับ
ผมว่าในโลกด้วยนะครับ
<laughs>
นี่คือปูม้า
ครับ
แล้วเวลาชาวประมงเนี่ยเขาจับปูมา
ครับ
เออ
เราก็เอาเนี่ยมาใส่ในถุงเขาเรียกว่า
มาใส่ในกระชังผูกเชือกห้อยลงไปในสู่ทะเล ก็จะคงความสด
เออ
ถึงว่าตรงนั้นไม่มีปูเลย
อยู่ตลอด
เออมีหน้าตรงนั้นไม่มีมาอยู่ตรงนี้หมดเลย
มันมาชักอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับคงความสดอยู่ตลอด
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมเนี่ยนะอาจจะไม่เคยเจอนะผมก็เพิ่งเจอครั้งแรกนะ
อ่า
<laughs>
โอ้ทีเด็ดจริงๆครับ
ครับเป็นร้อยเลยครับเกือบร้อยกระชังครับอยู่เนี้ย
แล้ว
แล้วกลับยังไงครับท่านนายก
คือถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับก็จะแม่ค้าเนี่ยเขาก็จะชักกระชังขึ้นมา
ครับผม
อืม
ครับ
เสนอขาย
อ่า
นะครับไม่ว่าเจ้าหนึ่งเจ้าใดก็แล้วแต่
อืม
อาจจะนี้ตัวใหญ่หน่อยเล็กหน่อยก็ตามราคากันไป
ขายเหมารวมไป
ขายเหมารวม
เฮียซ้งผมถึงว่าดิรถเนี่ยจอดยาวมารอที่จะมาซื้อปูตรงนี้นะนี่เราเราอยู่เช้า
<laughs> โอ้โห ที่สำคัญ ที่สำคัญนะมีแต่คนกรุงเทพมาซื้อ
<laughs>
อ่ะ
อยู่กรุงเทพ
ซื้อกลับไปกินที่รีสอร์ทซื้อกลับไป
ครับ
อ๋อ
กินที่สถานที่พัก
จะซื้อไปเป็นๆเลยก็ได้บางท่านก็เอา
อืม
อ่ะ
ไปนึ่งเองทำเองปรุงอาหารตามตามรสต่างๆตามขั้นตอนต่างๆแต่บางท่านเนี่ย
อืม
ครับผม
จะนึ่งจากนี่ไปก็ได้
อ๋อ
นึ่งจากนี่ไปก็ได้ก็จะมีแม่ค้ารับจ้างนึ่ง
อืม
แล้วมีน้ำจิ้มให้อีกต่างหาก
โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมชมอยู่นะมาที่สะพานแห่งนี้เนี่ย
ครับ
อ่ะ
ฮะ
เห็นเชือกอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยแล้วผมจะไปซื้อกับใครแม่ค้าคนไหน
อ๋อไม่ต้องห่วงครับพอเดินมาถึงนี่มีแม่ค้าวิ่งมาวิ่งมาเองเลยครับ
<laughs> แล้วเป็นเจ้าของ
มานำเสนอ
เชือกมีเจ้าของเชือกมี
คนเดียวหรือเปล่า
มีครับเชือกมีเจ้าของครับ
เจ้าของ
นี่คือ
เชือกที่ห้อยกระชังครับ
โอ้ที่บอกว่าเป็นเจ้าของมากมายเลย
ครับ
อยู่ในนี้เลย
ครับอยู่ในนี้ครับ
ไม่ใช่เป็นสัมปทานใครคนใดคนหนึ่งนะ
อ๋อไม่มีครับ
อ๋อแล้วราคาการขายนี่ก็เป็นราคาที่แบบต่างคนต่างขาย
ต่างคนต่างขาย
คือเสน่ห์เสน่ห์อยู่ตรงนี้เออ
เสน่ห์ ต่อรองกันได้ ครับ
hard sell ลบกันไปเลย
<laughs> พูดง่ายๆเราเดินมาถึง
แต่ไม่ทะเลาะกัน
เราชอบสีเขียวเราก็ดึงเลยขึ้นมาเลยอ่าสี
ครับ
ขึ้นมาเป็นหม้อครับ
เขียว ราคาเท่าไหร่ต่อรองได้
ต่อรองกันได้เลือกขนาดได้
อ๋อเลือกได้ด้วย
เลือกได้ด้วยครับ
อ๋อถ้าเกิดว่าคุยกันเรียบร้อยขายเสร็จเรียบร้อยเลือกไปกี่ตัวก็ได้นะ
ครับ ได้ครับ
ไม่ใช่ว่าจะต้องขายแบบกระชังเมื่อกี้ดึงขึ้นมาหมดเลยนะ
อ๋อไม่ครับเลือกกี่ตัวก็ได้ครับ
อ๋ออย่างนี้ค่อยสบาย
หรือว่าจะเหมาก็ได้ครับแม่ค้าชอบแน่
อ๋อ
<laughs>
นี่ถ้าผมแบบอยากสะใจแบบ
อ๋อนี่ครับ
ซื้อทั้งเชือกแล้วเดินลากเชือกออกไปเลยเนี่ยแบบเท่ๆอย่างเงี้ยว่ามาซื้อปูชักอ่ะ
ได้ ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
อย่าลืมจ่ายตังค์ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอ
ได้ครับ
เฮ้ยเฮียตัวใหญ่ใหญ่มากเลยเนี่ย
แถวนี้เจ้าของก็จะตามไป ดูสิครับตรงนี้โอ้โหปูมานี่ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
แล้วนี่ผม
ที่นี่คุณภาพเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าสดแน่นอน
ครับผม
เพราะว่าจะเริ่มขายโดยประมาณหกโมงเช้าสิบโมงเช้าเนี่ยตลาดวายแล้ว
โอ
อ๋อหกโมง้เช้าถึงสิบโมงเช้า
ประมาณสิบโมงเช้า
เฮ้ยเรายังมีเวลานะ
เผื่อจะมา
สินค้าสินค้าก็จะหมดแล้วครับ
อ๋อถ้าเผื่อว่าจะมานะ
ครับ
มาซื้อกันตอนเช้า
ตอน
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปปรุงอาหารกันไป
เช้า ปรุงอาหาร
อ่า
เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยโอ้โหมาเที่ยวตรงนี้เยอะแยะไปหมดที่สำคัญถ้ามาที่นี่นะครับเชือกเส้นไหนคุณก็ซื้อได้
ซื้อได้
ตรงไหนที่คุณอยากจะซื้อคุณซื้อได้เลย
ต่อรองได้ด้วยครับ
ต่อรองได้เรียกว่าใครต่อเก่งก็ได้ราคาถูกไป
ได้ราคาถูกไป
มีผู้ประกอบการที่อยู่ในนี้ในวิถีชาวบ้านของเขาเนี่ยมีอยู่เยอะไหมฮะ
ครับ เยอะครับ
กับการขาย
เอ
ปูชักเนี่ย่นะครับ
อ มีประมงเรือเล็กเนี่ยที่เกี่ยวกับในเรื่องของการออกไปหาปูเนี่ยเฉพาะชุมชนนี้นะครับ
ครับ
ประมาณเกือบร้อยลำ แต่ถ้าเกิดถ้าทั้งอำเภอเนี่ยประมาณสี่ห้าร้อยลำ
อืม โอ้โห
แต่ณสถานที่แห่งนี้เนี่ยนะครับเอ่อเป็นสถานที่ที่จำหน่ายปูมากที่สุด
แล้วเขาเป็นใครอะครับพวกที่เอามามามาชักเนี่ย
โอ้โห
เอ่อเป็นคนพื้นบ้านครับที่มีอาชีพประมงเกี่ยวกับเรื่องเรือปู
อืม อ่า
คือสามีเนี่ยสามีก็จะไปออกออกไปหาปู
อ่าฮะ
นะครับแต่ภรรยาก็จะไปมาเป็นคนมาจำหน่ายขาย
อ๋อ
อ๋อ
พอขึ้นมาจากเรือก็ภรรยาก็เอามาขาย
ช่วยเหลือจุนเจือกัน
มาขาย
เลย ที่สำคัญครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมชมรายการเราวันนี้นะครับก๊วนชวนเที่ยวของเราวันนี้ท่านนายกบอกว่าถ้าหากจะมาที่สะพานยกปูชักแห่งนี้จะมีกิจกรรมขึ้นมากิจกรรมหนึ่งที่เรียกว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรก
ช่วยกันทำมาหากิน
ครั้งแรกครับ
เชิญเลยครับท่านนายกครับประชาสัมพันธ์ให้หน่อยครับ
ก็เป็น เป็นกิจกรรมที่ทางเทศบาลร่วมกับทางททนะครับเกี่ยวเรื่องการเทศกาลชิมปูชักแอทชะอำครั้งที่หนึ่งนะครับในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ผมคิดว่า ไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่คงไม่ได้เห็นปูเป็นๆ
ครับ
มาขายณอยู่บริเวณงาน
อืม
แล้วในในงานจะมีกิจกรรมที่สามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ย สร้างความสนุกสนานได้
ครับ
สมมุติว่าเสี่ยซ้งอยากจะทานปู
ครับผม
ก็จะมีปูเป็นๆอยู่ในตู้กระจก และสามารถที่จะไปชักปูขึ้นมาจากตู้กระจกได้ด้วย
อืม เออโห
อยากทานตัวไหนก็ไปชักเอาตัวนั้นขึ้นมา
<laughs>
อื
โอ้โหครับผม
สถานที่พร้อมไหมครับถ้าเกิดจัดงาน
โอ้โหพร้อม จุคนได้เป็นพันคนครับ
อ่า
อ่าอย่ารอนะท่านผู้ชม
ณบริเวณ จุดชมวิวชายหาดชะอำ
โอ้โห
แล้วจะมีมีอาหารทะเลนานาชนิดนะครับไม่ใช่ปูอย่างเดียวแต่มีครบครบครัน
ครับ ก็พูดง่ายๆในงานนี้ไม่ใช่ว่าคุณมาซื้อแค่อาหารทะเล
หาครับ
คุณได้มีกิจกรรมมาพบกับกิจกรรมมากมายที่ทาง
อ่า
มี
เมืองชะอำจัดไว้ให้นะครับ
จากทททครับ
การแสดงศิลปินชื่อนำ
ครับ อืม
มากมาย
ครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ว่าสามารถติดต่อที่ไหน
ครับ ได้ครับ
แล้วก็สามารถจะมาเที่ยวได้ในวันที่เท่าไหร่ครับอีกสักครั้งหนึ่งครับ
สิบสองกุมภาถึงวันที่ยี่สิบกุมภาครับ
โอ้โหท่านผู้ชมชมแล้วนะเฮียซ้งเล่งหงกับเสี่ยอ้นกับก๊วนชวนเที่ยวบอกว่าต้องมาให้ได้นะครับอย่าพลาดครับเพราะว่างานครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
รับรองว่าดังแน่นอนนะครับ วันนี้เที่ยวที่สะพานยกปูชักสนุกมากต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองชะอำนะครับท่านนุกูลเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับยินดีครับ ยินดีครับ
ท่านผู้ชมครับไปพบกับช่วงหน้าครับกับช่วงก๊วนชวนหิวครับเราสองคนจะพาไปหาอะไรกินกันที่เมืองชะอำรับรองอร่อยแน่ไปพบกันช่วงหน้าครับ
บรรยากาศสวย ของกิน